สวัสดีด้วยครับผมวันนี้มาตกปลานะครับ นะชายคลองครับเนื่องจากวันนี้ฝนตกนะครับจริงๆนัดกับลุงเขาไว้ไปตกปลาบ่อแต่เช้าลุงก็ไปแต่เช้านะครับ ลุง นัดเขาไว้แต่ว่าฝนตกเราก็เลยไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าฝนตกปลามันไม่กินเบ็ดแน่มันไม่คุ้มค่า เบ็ดแน่ๆเราก็เลย เอาไงดีวะเลยมาตกตรงนี้ครับแล้วก็ตั้งใจไปเอาแมงสาบที่ผมเลี้ยงไว้ก็มีตัวเดียวเนี้ยตัวเดียวก็ได้ปลาหมอกลับมาตัวเดียวเลยนะก็เดี๋ยวผมตกเหยื่อต่อเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับเหยื่อมงคลชาแนลนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานครับเนื่องจาก เราไปบ้าหว่านแหอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไปลงเบ็ดกลางเกาะแล้วก็ ตกปลากดของนี้แหละนะครับ แต่มันมืดๆอะถ่ายคลิปก็ยากอยู่นะครับถ่ายแล้วก็ไม่มีคนดูเราก็เลยเลิกถ่ายไม่มีอะไรหรอกแต่ผมก็มาตกกันประจำนี่นะ ก็วันนี้มาตกด้วยเหยื่อเรามั้งนะครับ ผสมน้ำใช้ได้ทันทีครับเหยื่อมงคลชาแนลนะครับผม นี่นะไม่ต้องผสมหมดนะครับ ผสมแค่พอใช้ครับที่เหลือก็ผูกไว้แล้วกัน ถุงหนึ่งก็แค่35 บาทนะครับ35 บาทนะครับก็ได้เยอะอยู่นะ แทบเต็มกระป๋องเนี้ยนะครับถ้าเทจริงๆเนี่ยแค่นี้พอแล้วนะครับ โอเค สมน้ำนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะ สมน้ำนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไกลกล้องหน่อยหัวกล้องตั้งไกลๆวันนี้นะ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอกเพราะว่าฝนมันตกซูมทุ่นไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เดี๋ยวกล้องผมมันจะพังไอตัวซูมทุ่นอะ แต้มแรกเราหมดกลับ <laughs> ต่อตั้งนานเลยครับแต่มันเพิ่งได้ตัวนี้แหละ ลงไปไม้แรกก็ตอดเลยนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นปลาพวกปลาซิวต่อนะ กับเหยื่อ แมงสาบขาวครับเลี้ยงไว้ ได้ 2-3 เดือนแล้วนะเพิ่งจะได้แค่นั้นแหละที่ถ่ายดูต้นคลิปนะครับ ผมเคยเอาขนมปังมาอ่อยไว้นะ แล้วก็มีป้าแก่ๆเขามาตกตรงเนี้ย เขาบอกเขาเกะกะเกะกะเบ็ดเขาเขาก็เกี่ยวขนมปังผมขึ้นมาโหโคตรโมโหเลยอุตส่าห์มาอ่อยไว้ เขาไม่เข้าใจอะ อ่อยไว้ปลาจะได้เข้าเยอะๆเขาไม่เอา บอกเกะกะเบ็ดเขาทั้งที่ที่กว้างๆก็จะโยนใส่ตรงที่เราอ่อย ฮึบ นี่ครับผมมาแล้วแต้มแรกของเราขออภัยที่วันนี้ไม่ได้ซูมทุ่นนะครับ นี่นะเทคนิคการตกปลาสร้อยนกเขานะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เบ็ดเบอร์อะไรก็ได้ที่มันไม่ใหญ่เกินนะแล้วก็ปั้น เม็ดเท่าหัวไม้ขีดอะ ปั้นเหยื่อเม็ดเท่าหัวไม้ขีด จิ้มแค่ปลายเบ็ดพอ เพราะว่าปลาเนี่ยปากมันเล็กนะครับ ปลาปากมันเล็ก ที่เราไม่ใช้ไอ้นี่เบ็ดเล็กนะครับนี่ไงมาแล้ว ที่เราไม่ใช้เบ็ดเล็กเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อจะโดนปลาใหญ่อะถ้าโดนปลาใหญ่แล้วเราก็จะเสียโอกาสเลยครับนี่ก็เลยใช้เบ็ดเบอร์1ชินุนะครับ ชุบ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะวันนี้ อุ้ย หลุดเลย วันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ อย่าไปทำเหยื่อตกปลากดด้วย ปึ๊บ เรียบร้อยอย่า เฮ้ตัวไม่ใหญ่นะ ฮะเดี๋ยวกล้องติดคอดีกว่าครับ มันทุ่นมันไกล จะได้เห็นเงาเงาทุ่นหน่อย <laughs> อุ้ยอ้าวหลุดมืออ้าวเรียบร้อย ไปแล้ว <laughs> หลุดมือ หลุดมือไปเลยครับตัวเมื่อกี้นี้ เปลี่ยนมุมกล้องหน่อย ก็จะเห็นทุ่นลางๆนะครับ ตาเราเห็นชัดแต่เวลาถ่ายคลิปอะ ถ้าไม่ดูทีวีจอใหญ่ๆก็ไม่เห็นนะ ใน YouTube ผมเป็น 4K นะ แต่ในแฟนเพจมันก็เป็น 4K แล้ว แต่ว่า ถ้าดูในมือถือมันปรับความละเอียดไม่ได้ ไม่รู้ทำไง เฮ้ยตอด ใจร้อนเป็นหน่อย ก็เหยื่อล็อตนี้ไม่ค่อยเหนียวนะครับ ถ้า FC ซื้อไปแล้วไม่เหนียวก็ผสมขนมปังเพิ่มได้นะ ถ้าจะใช้ตกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตกหน้าดินนะพอดีเลยนะครับ แตกตัวไวก็ใช้ได้ อุ๊บ เรียบร้อย จัดจ้าครับตอนนักข่าวตกมันนี้แหละ แล้วก็ผมตกตรงนี้ นานๆมาตกทีนะ อันนี้ก็คือถุงที่ผมเอามาอ่อยนะถุงขนาดนี้นะขนมปังอะผมอ่อยให้ป้าเขานะครับ ไม่ใช่ป้าเล็กนะ ป้าเล็กเขาเห็นอยู่แต่ว่าป้าคนอื่นเขามาตกอะเขาเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ทำคาดไปเลย โอ้โหโคตรเซ็งเลย แทนที่จะดีใจมีคนมาอ่อยให้ ไม่เอาเขาตกธรรมดา เราอ่อยไว้ตรงนี้แต่เขาก็จะตกตรงนี้ แล้วก็ตกทั้งวันก็ไม่ได้ปลากันด้วย ถ้าปลาเข้างี้สนุกครับ ตกไม่กี่ทีก็ได้ตัวแล้วนะครับ มันโดนปลาขยอกอะ ถ้าปลาขยอกมันยังไม่ได้ตัว ขยอกจริงอุ้ยนี่ไม่ใช่ขยอกนี่เอ้ยตัวนี้มีไซส์หน่อยเบ็ดตัวเดียวอ้าว แต่มีปลาอยู่นะเบ็ดตัวเดียวมีปลาอยู่ก็ออกได้นะปล่อยมันลากก่อน ยังไงวะ ลากไปให้ออกมาสิ ไปท่าไหนก็ไม่รู้ครับตัวดีด้วย เฮ้ยขึ้นยอดไม้อ่ะ ขาดแน่เลยมีปลาอยู่นะ ปลาพันธุ์กิ่งไม้อ่ะ ไม่อยู่แล้วหรอ อยู่สิอยู่เนี่ยอยู่แต่ดึงไม่ออกอะสงสัยจะพันหลายรอบ โอ้แย่เลยครับมีปลาด้วย เสียเบ็ดแล้วผม ผูกไม้ผูกไม้ ตัวดีด้วยตัวนี้แรงดีอ่ะอย่าดึงดึงดึงไปดึงไปเรื่อยดึงไปแล้วแต่มันไม่ยอมออกอ่ะ น่าจะเข้าซอกอ่ะเข้าซอกกิ่งพอดีอ่ะ ไม่ยอมออกอ่ะ ปลาอยู่นะปลาดิ้นอยู่เนี่ย ปลาดิ้นอยู่เนี่ยออกหลุมไหนวะเนี่ย มันไปยังไง มันจะน่าจะสอนกิ่งอะ ตัวดีด้วยตัวนี้ นะเพื่อจะดึงมาได้ ผมขอเวลาก่อนนะครับท่านผู้ชม น่าจะดึงมาได้อยู่ เดี๋ยวผมหาไม้เกี่ยวก่อนต้องเอากลับมาก่อนตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวดีอยู่ เกี่ยวกิ่งลากมาทั้งดงนี้แหละ เพื่อปลาตัวเดียวถึงก็ไม้แตก เอ๊หลุดแล้วครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีมา ตัวเดียวถึงก็ไม้แตกโอ้โหก็จะหลุดมาได้ <laughs> นี่ครับตัวมันใหญ่นะครับผมก็เลยต้องเอา นี่ใหญ่จริงนี่ครับ เฮ้ย <laughs> ไม้แตกปลาหายหมดแล้วมั้งป่านนี้ เดี๋ยวรอมันเข้ามาใหม่แล้วกัน เรียบร้อยเลยเพื่อปลาตัวเดียวตัวนี้ <laughs> ต่อครับน่าจะไปหมดแล้วครับ ไม้แตก ไม้แตกไม้แตก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอใหม่ได้รอชุดใหม่ได้ ปลากำลังมาดีๆเลย ลองดูดิ ยังมีอยู่เปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะไปมาแล้วเราดึงข้างบนเสียงดังอยู่ ปลากำลังเข้าเราก็ทำหมายแตก เดี๋ยว น่าจะไปหมดแล้วละ แต่ว่าเรามีวิธี เราต้องเอาเหยื่อเราอ่อยไปใหม่นะครับ เมื่อกี้เราตกไม่ได้อ่อยเลยนะธรรมชาติเลยล้วนๆนี่เราก็อ่อยซะหน่อย เพื่อเรียกปลากลับมา เงียบจริง <laughs> จะมากี่โมงแล้วทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีปลาทอดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มันเริ่มกลับมาแล้ว ปึ๊บ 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 เนี่ย ปลานี่หาย เป็นปลานี่มา <laughs> ปลากระยอกครับ ตายแล้ว ปลาสร้อยหายจริงครับ ไม่แตก ปล่อยไป ปลากระยอก เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มาแล้ว กลับมาแล้ว มันกลับมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห รอครึ่งชั่วโมง มาจนได้ สร้อยนกเขาครับผม กลับมาแล้ว เย่ โอ้ ปลาหายจริงครับ ไม่น่าเชื่อว่าปลาหายจริงๆ โอ้ย มันหายไปเลย อ้าว เอ้ย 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 พูดไม่ได้เลย มาเลย อ้าว ติดอีกแล้ว เอ้ย อย่านะ อย่า อาการเดิมไม่เอา อุ้ย หลุดเลยทีนี้ โอ้ สร้อยนกเขาเลยครับ หลุดเลย ผ่าฟุ้งแตกเลยทีนี้ แตกหนักกว่าเดิมอีก <laughs> ความอาจจะกลับเข้ามา โอ้ย ชีวิต ฮึบ มา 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 รอนานเลยครับ โอ้ย กว่าจะมาแต่ตัว หลุดทิ้งก็หายทิ้ง นี่ แจมอยู่ ไม่ไหวนานเหลือเกินครับ เอาอีกตัวเดียวนะ ผมไปแล้วนะ นานมากครับ ตัวละ10 นาที 20 นาทีนี้ไม่ไหว ไปทำใหม่แตกเพราะเสียดายตัวใหญ่ตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ปลากินลงกินลงกินแท้ๆ ตัวเดียวหมายแตกเลย เงียบไปเลย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อ้าว โอ้ ไปกลับบ้าน หมอตะกลับตัวที่2ครับ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> แมงสาบขาวนะ ก็จริงๆคลิปเนี้ย <coughs> เราอยากมา test ปลาหมอไอ้ปลาไอ้นี่เฉยๆอะไรวะแมงสาบขาวนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะ แล้วก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลยตกด้วยเหยื่อเราดูนะครับว่าปลายังกินอยู่เปล่าเพราะอากาศมันเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะอากาศเปลี่ยนเงี้ยก็รู้กันอยู่นะปลามันจะไม่กินเบ็ดแต่ตอนนี้ผมได้พ้นพบแล้วว่าน้ำไหลๆไม่มีผลนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแบกไอ้นี่ดีกว่าแบกตะกร้อไปลงแม่น้ำดีกว่า <laughs> โอเคผลงานก็เท่าที่ถ่ายดูนะครับไม่กี่ตัวหรอกแต่อยู่คนเดียวก็พอกินมากมายนะครับนี่ อยู่คนเดียวก็พอแล้ว กี่ตัวนะปลาสร้อยจะได้ตัวใหญ่นี้แหละมันครับก็เลยหมายแตกนี่ครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวปลาหมอตะกับ2ตัวนะครับ ตัวหมอตะกับตัวนี้จากอันนี้ อะไรวะ แมงสาบขาวนะครับซึ่งผมเลี้ยงไว้นะครับอีกหน่อยผมก็จะเอามาตกด้วยแมงสาบขาวในคลิปต่อไปนะถ้ามันมีลอกคราบนะส่วนมากเข้าไปจะไม่เจอลอกคราบ โอเคนี่นะตัวใหญ่ตัวนี้แหละที่ทำใหม่แตก <laughs> ชอบกดไลค์ก็แชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเหยื่อด้วยนะฝากเหยื่อมงคลชาแนลด้วยครับใช้ไปนิดเดียวจริงๆนะ นี่ เมื่อกี้ออยไป2 กรัมด้วยนะเหลือๆครับสบายๆเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ